เข้ามาจำคุกที่เรือนจำนี้ เพราะว่าการดื่มเหล้าเป็นสาเหตุใหญ่เลยครับ
ต่างฝ่ายก็เมาเหมือนกัน ห้ามใจกันไม่อยู่ครับ ก็เลยได้มีเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดว่าจะเข้ามาอยู่ในนี้ครับ
ศาล ตัดสินว่าเราเมาสุราฆ่าคนตาย ก็รู้สึกว่า เสียใจในการกระทำของเรา ที่ไม่น่าเกิดขึ้นได้ เพราะว่า สุราเนี่ยพาไปจริงๆ ทำให้ชีวิตเรานี่ต้องตกต่ำ หมดอนาคต
ถ้าย้อนเวลาได้ ผมไม่อยากย้อนนะครับ ผมไม่อยากให้มันเกิด ใครก็ไม่อยากผิดพลาดนะครับ แต่ เพราะสุราเนี่ยครับทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนไปครับผม
คือผม อยากจะขอฝาก พ่อแม่พี่น้องทุกคนหรือคนที่ว่าเป็นนักดื่มหรือชอบดื่มเหล้าเป็นชีวิตจิตใจครับ มันไม่มีส่วนดีอะไรเลยครับ แล้วถ้าเกิดมาเป็นอย่างผมบ้าง คุณจะมาคิดสำนึกที่หลังมันก็สายไปซะแล้วครับ มันยากที่จะแก้ไขเหมือนกันครับ เหล้าอย่างเดียวที่เป็นสาเหตุที่เราทำเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นมาฮะ
สาเหตุใหญ่หลายๆสาเหตุ มาจากการดื่มสุรา ผมไม่อยากเห็นสังคมไทยไม่อยากเห็นเยาวชนไทย ไปทางไหนเจอแต่คนดื่มสุรานะครับค่อนข้างมากในสังคมไทย ก็ไม่อยากเห็นตรงนั้น แล้วก็ เรื่องของการผลิตก็อยากจะฝากไว้นะครับว่าเท่าที่มีอยู่นี้เราก็ค่อนข้างจะหนักหนาสาหัสพอสมควรแล้วถ้ามากกว่านี้เมืองไทยก็คงจะเต็มไปด้วยคนเมาเดินตามถนนก็มีแต่คนนอนตามท้องถนนซึ่งไม่สามารถครองสติได้ก็ขอฝากตรงนี้ไว้นะครับ